เปิดประตูเลยค่ะพี่ อันนี้เป็น All New ดีแม็ก เครื่อง สองพันห้า รถเดิมๆนะคะ ก่อนมามีอาการยังไงบ้างคะ
คลัตช์แข็งแล้วก็สั่น
ออกตัวสั่นเหรอคะ
ออกตัวสั่น
แล้วก็แข็ง แล้วเข้าเกียร์ยากไหมคะ
เข้าเกียร์ยาก
เอ่อ มีเสียงดังไหมตอนแรกที่มา
มีครับเหยียบเวลาเหยียบแล้วมัน กึกกึกอ่ะ
อืม แล้วตอนนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องเข้าเกียร์ก่อนค่ะ ลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าง่ายไหม
ของง่ายของ ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
เข้าง่ายนะ แล้วความนิ่มเป็นยังไงคะคุณลูกค้า
โอ้นิ่มเยอะเลยอ่ะเยอะเยอะเลย
ดีกว่าของเดิมใช่ไหม
ใช่ดีกว่าของเดิมเลยอ่ะ
แล้วมีเสียงดังไหมคะ เหยียบคลัตช์ค้างไว้เลย เหยียบค้างไว้เลยค่ะพี่
อืม
ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่ดังนะคะพี่
ไม่ดังเงียบกริบเลย
ลองเดินหน้าถอยหลังดู ว่ามันสั่นไหม
ไม่สั่นครับ
สั่นไหมคะพี่
ไม่สั่น
อันนี้ถามความรู้สึกหน่อย เอาตามจริง ตอนแรกที่ถามร้านมาที่บอกว่าจบห้าพันเจ็ดนี่
ความจริง ใช่คือไม่คิดว่าไอ้ราคา ห้าพันเจ็ดอ่ะ มันจะให้มันดีจริงเหรออะไรเงี้ยพอมาใส่แล้วเออ ดีเลยอ่ะดีเลยครับแนะนำเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แนะนำร้านนี้เลยนะ
ตอนแรกลูกค้ากลัวว่าห้าพันเจ็ดนี่คือมาจะบวกเพิ่มไหมไม่มีบวกเพิ่มใช่ไหม
ไม่กลัวมันไม่จบแค่นั้นเองเพราะว่าห้าพันเจ็ดมันจะดีเหรออะไรเงี้ยเพราะร้านอื่นมันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
อ๋อค่ะพี่ ตอน อ๋อค่ะพี่
เรามาเจอเออโอเคครับดีดีครับ
ได้ค่ะ
แนะนำเดี๋ยวมาอีกรอบนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ